ร่วมกันเผยแผ่คำตถาคตให้ กว้างขวางแผ่ไพศาล ให้คำตถาคต มีความรุ่งเรือง ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้คำตถาคต ได้ไป รุ่งเรืองแล้วก็ปิดบัง อสัตธรรม ที่กำลังแพร่หลายอยู่ณปัจจุบัน เสมือนหนึ่งเราได้มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาครับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ ใน พระสูตรที่เราสาธยาย ในโลหิตัสสะเทพบุตร ทั้งสองพระสูตรนี้เนื้อหาเหมือนกันเพียงแต่ว่าในพระสูตรแรก เทพบุตรนั้นมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า พระสูตรที่สองตถาคตนำไปเล่าให้ภิกษุได้รับฟัง ในพระสูตรนี้ โลหิตัสสะเทพบุตรเคยเกิดเป็นฤาษีชื่อว่าโลหิตัสสะ มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก เหาะเหินเดินอากาศได้ ความเร็ว ในการเหาะเหินเดินอากาศนั้น เทพบุตรอุปมาเหมือนนายขมังธนูหรือนักยิงธนูผู้แม่นยำยิงธนูให้ผ่านเงาตาลด้านขวางนะ ก็คือเงาของต้นตาลที่มันทอดไปบนแผ่นดินนะ นายขมังธนูสามารถยิงผ่านเงาตาลด้านขวางไปได้โดยไม่ยากว่างั้น นี่คือความแม่นยำ ความเร็ว เร็วขนาดไหน การย่างเท้าแต่ละก้าวของโลหิตัสสะฤาษีนั้น เปรียบได้กับระยะทางจากทะเลด้านตะวันออกถึงด้านตะวันตก ทะเลด้านตะวันออกของแผ่นดินถึงทะเลด้านตะวันตกของแผ่นดินก้าวเท้าก้าวเดียวถึงเลย ไม่ธรรมดา ความเร็วขนาดนี้ แต่ก็ไม่พ้นความตาย นี่ประการที่หนึ่ง สอง ถึงแม้จะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก แต่ไม่สามารถใช้ฤทธิ์ไปถึงนิพพานได้ ต้องการ อยากจะไปให้ถึงที่สุดแห่งโลก ก็คือสถานที่ที่ ไม่มีการ เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ก็คือนิพพานนั่นแหละ ที่เป็นอสังขตธรรมธรรมที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง สถานที่นิพพาน ไม่มีการเกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติใดๆทั้งสิ้น ต้องการไปด้วยฤทธิ์ ว่างั้นเถอะ ความเร็วขนาดก้าวเท้าก้าวเดียว ข้ามทะเลฝั่งตะวันออกไปตะวันตกได้ ใช้ เวลาในการเหาะไป100 ปี ไม่พักเลย ผลปรากฏว่ายังไม่ถึงที่สุดโลกตายก่อนว่างั้น ตายแล้วก็มาเกิดเป็นโลหิตัสสะเทพบุตรนี่แหละ ในเบื้องต้นเนี่ย เขา มาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลถาม เรื่องการไปถึงที่สุดแห่งโลกที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย ก็ด้วยการไป ด้วยฤทธิ์ หมายความว่า ตถาคตรู้หรือไม่ประมาณนี้ พุทธเจ้าตรัสตอบว่าไม่สามารถที่จะไปได้ ไม่สามารถที่จะถึงได้ เทพบุตรจึงเลื่อมใส แล้วก็จึงเล่าให้ฟังประมาณนี้ ไปถามก่อน เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ก็ไม่พ้นจากความแก่ความตายได้ เคยมีคนคิดนะว่า ถ้าสมมติว่าสามารถสร้างเครื่องบิน ที่มีความเร็วเหนือแสงได้ แล้วก็เดินทาง ย้อน การหมุนของโลก ก็จะทำให้เราไม่ตายแล้วก็เป็นอมตะว่างั้นอายุจะลดน้อยลงว่างั้น เพราะว่าใครที่เดินทางไปต่างประเทศจะทราบเวลาในต่างประเทศเนี่ย มันมีเวลาที่ต่างกันใช่ไหม อย่างเราเนี่ย เวลาก็จะไวกว่าอินเดีย ประมาณนี้ หรือว่าไวกว่าซีกโลกที่เขายังไม่ได้เจอดวงอาทิตย์ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเวลามันก็จะย้อนกลับ ก็เลยคิดกันว่านะก็หมุนวนย้อนกลับโลกนะเวลาก็จะได้ย้อน เขาว่างั้น ไม่รู้คิดเล่นหรือคิดจริงก็ไม่รู้ เพราะนั้นเนี่ย การคิดอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เจอพระสูตรนี้เนี่ยโลหิตัสสะสูตรเราก็อาจจะเชื่อก็ได้ใช่ไหมอาจจะเชื่อเขาก็ได้ แต่พอมาเจอโลหิตัสสะสูตรปุ๊บโอ้ <laughs> นี่ วัยขนาดนี้เหาะไปตั้ง100 ปียังไม่ได้เลยยังตายเลย <laughs> แล้วนั่งเครื่องบินจะเหลือเหรอ <laughs> ไม่รอด ไม่รอดแน่ เพราะนั้นเนี่ยการทำที่สุดแห่งทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่ฤทธิ์ไม่ได้อยู่ที่อานุภาพไม่ได้อยู่ที่การเดินทางไม่ได้อยู่ที่สุดขอบจักรวาลไม่ได้อยู่ที่สุดขอบโลกไม่ได้นิพพานไม่ได้ไปอยู่ตรงไหน เห็นไหม พระสูตรนี้ยืนยันใช่ไหม โลกในที่นี้ที่เทพบุตรหมายถึงโอกาสโลกคือโลกคือจักรวาล เพราะนั้นการเดินทางไปในจักรวาลเพื่อที่จะไปให้ถึงเมืองนิพพาน ที่ว่าเนี่ย มันไม่ปรากฏมันไม่มีมันตายเสียก่อน เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยการที่จะถึงที่สุดแห่งโลกหรือที่สุดแห่งทุกข์ได้อยู่ที่ ร่างกายวาหนึ่ง หรือเราพูดกันภาษาชาวบ้านคือ ยาววาหนาคืบใช่ไหม กว้างศอกใช่อย่างนี้ป่ะ กว้างศอกยาววาหนาคืบ นิพพานอยู่ที่นี่ มีสัญญามีใจนี่ก็คือขันธ์ห้านั่นเองไม่ใช่ที่อื่น การ ถึงซึ่งนิพพาน ที่เรียกว่านิพพานที่ตถาคตตรัสว่านิพพานนิพพานคืออย่างไร มีภิกษุไปถามแล้ว ในพระสูตรที่เราสาธยายมาถ้าท่านทั้งหลายจำได้หรือใครจดไว้ว่าโอนิพพานตถาคต ในความหมายของตถาคตที่ตถาคตบัญญัติไว้บอกไว้กล่าวไว้ นิพพานก็คือการสิ้นราคะ สิ้นโทสะแล้วก็สิ้นโมหะนั่นชื่อนิพพาน นั่นชื่ออมตะธาตุนั่นชื่ออมตะธรรม เป็นชื่อของนิพพานทั้งหมด เป็นชื่อของฝั่งโน้น เพราะนั้นพระสูตรนี้ก็ยืนยันอีกนะว่าการไปด้วยฤทธิ์ต่างๆขนาดนี้มันไปไม่ได้มันไปไม่ถึงมันไม่ใช่ ตถาคตก็ตรัสเลยว่าไม่ใช่ นะไม่ถึงด้วยการไป แต่ถึงด้วยการทำที่สุดแห่งทุกข์ในร่างกายที่ ยาววานาคืบนี้มีสัญญามีใจนี้ต่างหาก ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้จึง แสดงเรื่องนิพพานคืออย่างนี้เพราะนิพพานเป็นที่ที่ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่มีการแก่ไม่มีการตาย อยู่ในกายนี้ ในเมื่ออยู่ในกายนี้ ที่ วาหนึ่งมีสัญญามีใจ เมื่อกายนี้ดับ ดับเพราะอะไรดับเพราะละราคะละโทสะแล้วก็ละโมหะได้ มันจึงไม่มีสถานที่ใดๆทั้งนั้น เพราะมันดับ เหมือนเปลวไฟที่ดับ ใช่ไหม หรือเหมือนไฟฟ้าก็ได้ถ้าเปลวไฟเราไม่ค่อยจุดเทียนกันแล้ว มีเทียนพรรษาตั้งอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้จุดแล้วล่ะ ไฟฟ้าก็ได้ถามว่าที่ดับไปแล้วไฟไปอยู่ไหนล่ะ มันไม่มีที่อยู่ ใช่ไหมไม่มีที่อยู่ บอกไม่ได้ว่าอยู่ไหนชี้ไม่ได้ แม้ในพระสูตรหนึ่งที่เราสาธยายมาเนี่ย พระชื่ออะไรที่นิพพาน รู้สึกท่านจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า จำได้ไหมครับ พอท่านนิพพานปุ๊บเนี่ย ตถาคตพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เดินทางมาตถาคตชี้ให้ภิกษุดูว่าเห็นกลุ่มควันที่ลอยวนไปวนมาไหม ภิกษุทั้งหลายบอกเห็นพุทธเจ้าค่ะพุทธเจ้าบอกว่านั่นน่ะมารผู้มีบาป กำลังตามหา จิตของพระชนะ ที่นิพพานไปกำลังหาที่อยู่กำลังหาที่เกิด หาภพ ก็คือที่อยู่ หาไม่ได้แม้แต่มารยังหาไม่เจอ พญามารยังหาไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันไม่มี เหมือนไฟที่ดับไปแล้วเหมือนเปลวไฟที่ดับไปแล้วไม่มี นิพพานจึงไม่มีใครไปอยู่ในนั้น ไม่มีใครไปนั่งในนั้น ไม่มีใครไปกราบใครได้เพราะอะไร ก็เหมือนเปลวไฟที่ดับไปแล้วใครจะไปนั่งอยู่ได้ตถาคตก็อยู่ไม่ได้ พระคณะสาวกทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะคือราคะดับโทสะดับโมหะดับ เป็นสภาวะที่มันดับไปแล้ว มันไม่มีที่อยู่ ประมาณนี้ ในพระสูตรหนึ่งที่ตถาคตตรัสเอาไว้ว่าเมื่อ ตถาคต ยังมีพระชนชีพอยู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็พบเห็นตถาคตได้ แต่ถ้าตถาคตนิพพานไปแล้วเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจะไม่ได้พบเห็นตถาคตอีก พระสูตรนี้เพราะนั้นในหลายๆพระสูตรยืนยันไว้อย่างนี้ ยืนยันไว้อย่างนี้ในเรื่องของนิพพานในเรื่องของอมตะธาตุอมตะนิพพานต่างๆประมาณนี้ ถ้าเราเข้าใจได้ตามคำตถาคตเลย อันนี้โรหิตัสสะเทพบุตรก็ยืนยันอีกพระสูตรหนึ่งเช่นเดียวกันว่า มันไปไม่ได้ ไปไม่ถึงตายซะก่อน ใครจะมีความเร็วเท่าโลหิตัสสะฤาษีได้ ประมาณนี้เนาะบุคคลผู้มักโกรธ ไม่เคารพพระสัทธรรม ลบหลู่ บุญคุณท่านก็ไม่เคารพเห็นแก่ลาภก็ไม่เคารพเห็นแก่สักการะก็ไม่เคารพ ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติแล้วล่ะ นะก็ มีโทสะคือความโกรธมีความลบหลู่ มีลาภมีสักการะ ก็ทิ้งคำสอนของตถาคตแล้วไม่เคารพแล้ว ประมาณนี้ การตอบปัญหา4อย่างเนาะ เราได้สาธยายมาแล้ว อันนี้ว่าด้วยเรื่องสมาธิภาวนา อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลย เรื่องการบูชาต่างๆอันนั้นพอเข้าใจได้ เรื่องของสมาธิภาวนา4ประเภท4ประการ ทำให้อยู่เป็นสุขทำให้ได้ญาณทัศนะให้ได้สติสัมปชัญญะแล้วก็สิ้นอาสวะ ทั้ง4ข้อเนี่ย ถ้าเรามองว่าที่ตถาคตแสดงไว้ทั้ง4ข้อนั้นส่งต่อซึ่งกันและกัน จนถึงสิ้นอาสวะคือนิพพาน ในข้อที่1เป็นสมาธิภาวนาที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ประกอบด้วยฌาน1ถึงฌาน4เพราะนั้นใครที่กำลัง ต้องการ องค์คุณของฌานทั้ง4ว่าแต่ละฌานมีองค์ประกอบอะไรมีลักษณะอย่างไรเพื่อนำไปเทียบเคียงกับการปฏิบัติเทียบเคียงได้เลยนะ เราปฏิบัติปุ๊บเนี่ย นำ ปริยัตินี้ไปเทียบเคียงเพราะปริยัตินี้เกิดจากปฏิเวทที่ตถาคต ได้แล้วถึงแล้วพบแล้วเจอแล้วประสบแล้ว เป็นประสบการณ์ตรงของตถาคต ที่ปฏิบัติแล้วได้ผล ชื่อว่าปฏิเวทจึงนำเอาปฏิเวทนั่นแหละมาบัญญัติเป็นปริยัติ ให้เราได้สาธยายได้อ่านกัน เมื่อนำ ปริยัติซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดมาจากปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติ เอามาเป็นอักษรเป็นพยัญชนะ เราก็เอาอักษรเอาพยัญชนะเอาอัฏฐะเหล่านี้แหละไปปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วต้องได้ผล คือปฏิเวทตามที่ตถาคตแสดงไว้แน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปปฏิบัติอย่างอื่น ที่ไม่ใช่ปฏิเวทของตถาคต ต้องได้ผลอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่ได้ผลตามที่ตถาคตแสดงไว้ ทุกอย่างก็ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมใดๆก็ในเมื่อปฏิบัติตามที่ตถาคตแสดงไว้เพราะอะไรเพราะ พระไตรปิฎกเหล่านี้ตัวหนังสือเหล่านี้อักษรเหล่านี้พยัญชนะเหล่านี้อรรถะเหล่านี้เป็นผลจากการปฏิบัติของตถาคตคือปฏิเวท พงนำมาแสดง แล้วก็สืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน เมื่อเรานำไปปฏิบัติก็ต้องได้ตามที่ตถาคตแสดงไว้ อุปมาเหมือนบุคคล แจกสูตรอาหารนะเราเคย น่าจะรู้กันละใช่ไหมปัจจุบันเนี้ย สูตรในการทำกับข้าวในการหุงข้าวในการทำขนมทำเครื่องดื่มต่างๆบอกกัน ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็หมายความว่าเขาทำมาแล้ว นะแล้วเขาก็ชิมมาแล้วกินมาแล้วรับประทานมาแล้วได้ผลแล้วก็นำมาบอกใช่ไหมเป็นอักษรเป็นพยัญชนะ เราก็ไปทำตามเมื่อทำตามก็ได้ตามนั้นถ้าเขาไม่โกหกนะเหมือนตถาคต นะพระองค์เป็นพระอรหันต์แล้ว รู้อย่างไรบอกอย่างนั้นเราสาธยายมาแล้ว พูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้น นี่คือตถาคตตรงไปตรงมาเป็นสัจธรรม ไม่ผิดเพี้ยนไม่บิดเบี้ยว เพราะนั้นปฏิบัติตามนี้ต้องได้ตามนี้ แต่สิ่งที่พระองค์ไม่นำมาบอกแสดงว่าไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่เป็นไปเพื่อ สิ้นอาสวะ จึงไม่นำมาบอกเป็นใบไม้ที่อยู่บนต้น ใครที่นำมาบอก ในสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บอก ก็ปฏิบัติได้ไหมปฏิบัติได้ ได้สติไหมได้ได้สมาธิไหมได้ ได้ปัญญาด้วยไหมได้ แต่ไม่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วสติสมาธิ ปัญญาที่ได้เป็น มิจฉา เพราะว่าสัมมาตถาคตแสดงเอาไว้แล้วคือใบไม้ในกำมือ ในเมื่อสิ่งที่พระองค์แสดงไว้เป็นสัมมานอกเหนือจากที่แสดงก็ต้องเป็นมิจฉา ว่าตามคำตถาคตประมาณนี้ เพราะนั้นในสมาธิภาวนา ที่อยู่เป็นสุขในปัจจุบันก็คือฌานหนึ่งถึงฌานสี่จดไว้ได้เลยทุกพระสูตรเหมือนกัน เหมือนกันทั้งนั้น มีสภาวะเหมือนกันหมด1 ถึง 4ให้ได้ญาณทัศนะ คำว่าญาณทัศนะในที่นี้เนี่ยท่านให้ความหมายว่าทิพจักขุญาณ น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าใช้อาโลกสัญญา ใช้ทิวาสัญญาใช่ไหมอธิษฐานทิวาสัญญา ก็คือความหมายว่ากลางวัน ใช้แสงสว่าง ก็น่าจะเป็นเรื่องของทิพจักขุ สติสัมปชัญญะในประการที่สาม ทำไงจะเกิดสติสัมปชัญญะ รู้แจ้งเวทนาที่เกิดขึ้นดูนะในพระสูตรนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นแนวทางปฏิบัติก็แล้วกัน ส่งต่อกันสี่ข้อนี้ รู้แจ้งเวทนาที่เกิดรู้แจ้งเวทนาที่ตั้งอยู่รู้แจ้งเวทนาที่ดับเวทนาคืออะไรการปวด ชัดที่สุด หลายท่านสามารถรู้สามารถเห็น ได้อย่างชัดเจนกระจ่าง ขณะที่เวทนาเกิดลักษณะการเกิดเป็นยังไง เริ่มต้นมันมายังไงล่ะขั้นตอนเป็นยังไงล่ะเวทนาเรือการปวดเนี่ย โยมในที่นี้เนี่ย อุบาสิกาในที่นี้หลายท่าน สามารถเห็นได้แล้ว ต้องถามว่าภิกษุเราเห็นหรือยังเนี่ย การเกิดของเวทนา การปวดการตั้งอยู่ ตั้งอยู่ยังไง มันดับดับยังไง ลักษณะการดับไปของเวทนาเป็นยังไง กายเป็นยังไงจิตเป็นยังไงสภาวะตัวเวทนาเป็นยังไงตอนมันดับ ใช่ไหมสัญญาคือความจำได้ วิตก ก็คือความตรึก เกิดยังไงตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไง โยมในที่นี้หลายท่าน ไปสนทนาธรรมแล้วสามารถบอกได้ แม้แต่ความง่วงถีนมิทธะที่ครอบงำจิต โยมในที่นี้สามารถที่จะรู้ตอนที่มันครอบงำจิตเริ่มต้นมาเป็นยังไง มีขั้นตอนยังไงจิตเป็นยังไงกายเราเป็นยังไง ขณะที่มันครอบงำจิตเป็นยังไงกายเป็นยังไงสภาวะของถีนมิทธะเป็นยังไง อีตอนที่มันไปอ่ะมันดับ ถีนมิทธะคือความง่วงเหงาหานอนที่กำลังครอบจิตอยู่จู่ๆมันดับมันหาย จิตเป็นยังไงกายเป็นยังไงการไปของเขาเป็นยังไง อุบาสิกาในที่นี้บอกได้แล้วนะ เราท่านทั้งหลาย ประมาณนี้ ก็ ในเรื่องของสมาธิภาวนาเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ อันนี้ก็ ต้องปฏิบัติกันต่อไป เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าใช่ไหม รูปเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ความดับเป็นอย่างนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ประมาณนี้ อันนี้เรื่องของความสิ้นอาสวะ ก็เป็นแนวทางที่ตถาคตให้ไว้ เราก็ต้อง มีความเพียร ในการประพฤติปฏิบัติต่อไปนี่คือจุดหมายนี่คือเป้าหมายปลายทางก็คือสิ้นอาสวะ จะสิ้นเมื่อใดไม่รู้ล่ะ เหมือนด้ามมีดด้ามไม้ ด้าม ของเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่เป็นไม้นะ ที่เราใช้ประจำประจำมันจะสึกไปเท่าไรกร่อนไปเท่าไรไม่รู้ แต่ละวันละวันที่ใช้ แต่ว่าถ้าใช้กร่อนแน่สึกแน่ เหมือนการเจริญสมาธิภาวนานี้ ก็ก้าวหน้าไปแล้ว แต่ว่าจะก้าวมากก้าวน้อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง จะถึงเมื่อไหร่ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ตราบใดที่เราไม่ลดไม่ละไม่เลิกความเพียรพยายามยังไงต้องถึงแน่นอน ตามคำตถาคตที่แสดงไว้ประมาณนี้ นั่นก็ อธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ท่านทั้งหลายได้ เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่ม